มันเทิงสินะ อันนี้เพิ่นเป็นใบแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นน้อย บ่เอาดอกเนาะ เอาอวบๆ ดีกว่า เอาแต่อันอวบๆ ดีกว่าพี่น้อง นี่ อันอวบๆ เพิ่นจ้าพี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่จ้า นี่ นี่จ้าพี่น้อง นี่ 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 นี่จ้า จ้าพี่น้อง นี่ สามอัน พี่น้อง นี่ อันนี้บ่เอาดอกจ้ะ เอาแต่อวบๆ พี่น้อง อันอวบๆ เพิ่น อุ้ย เอา อันนี้มันเป็นเน่าๆ นี่เพิ่นเน่าพี่น้อง เอานี่ เอานี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ เป๊ะๆ นี่ นี่ อันนี้เอาดอกพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิมาเอาอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งจั่งค่อยมาเอาพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่จ้า หลายหลายพี่น้อง นี่ อันนี้เอาได้อยู่สองเพิ่นยาว นี่ นี่ งามงาม ถ้าเบิ่งคันแซ่บนี่ ถ้าเบิ่งคันแซ่บนี่สิได้ไปหาอีกพี่น้อง อันนี้เอาบ่พี่น้อง เอาบ่นี่ มันเอาดอกเนาะ ให้เพิ่นใหญ่ซะ เอาเทิงๆ พุ้นพี่น้อง เอาเทิงๆ โอ้ย ลื่น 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 ลื่นตกโพนนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ กลิ้งคุลูคุลูไปฮอดพุ้นได้พุ้นบักไกลหนึ่งพุ้นน่ะ เอานี่ เอานี่จ้ะ เอานี่ อันนี้เพิ่นเขียวแล้วนี่ แต่เอายากพี่น้อง เอายาก เอายาก หักแล้ว พี่น้อง โอ้ย ย่างกะย่างยากพี่น้องเอ้ย มันเป็นข่อยแหม นี่เห็นบ่ งามขนาดเลยพี่น้อง พุ้น เอาอันนี้ก่อนพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ นี่ เห็นบ่ นี่จ้า พี่น้องจ้า นี่ อันนี้เอาบ่นี่ เอาบ่ เอาอยู่ เอาอยู่พี่น้อง พี่น้อง เงานี่พี่น้อง นี่ สวยๆ นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ เอานี่ก่อน เอาได้บ่นี่ โอ้ย ยังน้อยอยู่พี่น้อง อันนี้บ่เอา บ่เอาจ้า เอาตัวนี้ เอาตัวนี้พี่น้อง สามหน่อ สามหน่อจ้า นี่จ้ะ พี่น้อง นี่ เทิงๆ อีกพี่น้อง เทิงๆ งามๆ พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ต้นเก่าเพิ่นเอาออกเลย มื้อนี้กำลังจะออกเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้า งามขนาดเลย ถ่ายรูปกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายแล้วพี่น้อง เก็บได้ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย แต่ย่านท่านเคยกินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จักรสชาติเป็นแนวใด ได้ยินแต่ว่าส้มๆ ส้มๆ พี่น้อง นี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น เพิ่นสิเกิดอีกตั้งเยอะแยะเลย อันนี้เอาบ่ได้พี่น้อง อันงามๆ เอาบ่ได้พี่น้อง อันงามๆ เอาบ่ได้จังได เปลี่ยนมือก่อน อึ๊บ นี่ ได้แล้ว ใหญ่นะ อันนี้ก็เอาคือกัน ได้แล้วพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นไหม นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ อ่อนอ่อน นี่จ้ะ พี่น้อง นี่ อ่อนอ่อนพุ้นน่ะ เนี่ย พี่น้องเบิ่งในเงานี่พี่น้อง เห็นบ่ หลายหลายพุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่จ้ะพี่น้องเนี่ย พุ้นน่ะ เต็มเลยจ้ะ แต่ยายจะเอาหม่องนี้อยู่จ้ะ เอาหม่องนี้สักสองหน่อพี่น้อง นี่ นี่เพิ่นยาวอยู่พี่น้อง นี่ นี่ นี่เห็นบ่ เลาะเลย เนี่ยเห็นบ่ งามงาม แต่อันนี้ทันได้เอาดอกพี่น้อง นี่ ไอ้เพิ่นยาวก่อนพี่น้อง อันนี้ละยาวบ่นี่ ยาวบ่ ยาวอยู่พี่น้อง อันนี้ เนี่ย เห็นบ่ พี่น้อง งามงามนี่ นี่ นี่จ้า นี่ นี่ นี่จ้ะ งามงามพี่น้องมึงนะ อันเพิ่นเอาดอกเนาะนี่ บ่เอาดอกจ้าพี่น้อง เอาตัวนี้จ้า ตัวนี้ ตัวนี้ เอาจังไดล่ะตัวนี้ เธอจะเอาได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่ถืกหัก บ่ถืกทางมันจ้ะ มันติดต้นใหญ่แล้ว มันติดต้นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่งามๆ พี่น้อง นี่ สวยมากๆ เลย นี่ มัน เนี่ย พี่น้อง สวยมากเลย หลายหลาย ยายเบิ่งไว้ตั้งแต่ตอนมาเก็บเห็ดหูหนูแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะ อึ๊บ นี่ นี่จ้า เต็มเลย นี่ สวยมากๆ เลยพี่น้อง เสียดายแต่มันอยู่แบบ อยู่เนินๆ แหมพี่น้อง มันเก็บยากยาก มันอยู่เนินๆ มันเลยเก็บยาก บ่ พุ้นน่ะ พุ้นเทิง พุ้นเห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่ ปานอนอันไม้ฝรั่งอร่อยพี่น้องเอ้ย เนี่ยมีแนวกินหดยอดเพิ่นพุ้นน่ะ เห็นบ่ ยายจะเอาตัวนี้นี่ ตอนนี้ท่านเอาดอก ยายว่า เอาบ่ เอาโลดเนาะ เห็นบ่ อ่อนดีขนาดเลยพี่น้อง ต้นนี้อวบๆ พี่น้องเอ้ย นี่ พุ้น อวบอีหลี อึ๊บ นี่ นี่ อวบคักอวบแน่ เพิ่นกำลังสิขึ้นบักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่ สวยบ่จ้า พี่น้องจ้า อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นไหมจ้า ผักบุ้งฝรั่งของเรานะคะ ปีแรกนะคะ ยังไม่เคยชิมสักกะหน่อยเลยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้า เห็นบ่จ้า พี่น้อง ป่าอันผักบุ้งฝรั่งของเฮาพี่น้อง ใหญ่ก็สิพอแล้วจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ พุ้นน่ะ บักอย่างหนักเลยพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เพื่อนใหม่เข้ามาชมกะอันฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ